เรื่องแพทย์ทศสภา,าผลจะออกมาเป็นบวกผลจะออกมาเป็นลบหมอจะโดนพักใบอนุญาตหรือไม่พักใบอนุญาตไม่ใช่เป็นปัจจัยสําคัญปัจจัยสําคัญมันอยู่ที่การพิจารณาของศาลศาลจะเชื่อใครนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นลบสำหรับทักษิณลบสําหรับรัฐบาลของอิง,องซึง่งอิงก็ไม่ตอบนะเป็นลูกทักษิณก็ไม่ตอบเรื่องนี้เดินหนีอย่างเดียวนะครับก็คงเห็นชัดเจนว่าตอบไม่ได้ไม่จะไปทางไหนแล้ว สวัสดีครับผมกับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของแพทยสภานะครับที่ร้อนร้อนกันเลยโรอูโอรอูโรอูมาเลยนะครับถึงขั้นมีการไล่นะครับสมศักดิ์นะครับจะเอาไข่มาปาลงดาวโจ้ฟาดหัวกันเลยทีเดียวแพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรมของแพทย์บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมเสเองก็มีบางคนเพราะลายกลุ่มหลุดออกมาแพทยสภาบางบางคนด่าผมด่าผมอยู่ในกลุ่มลายกลุ่มแล้วก็มีแพทย์สภาคนหนึ่งตอบไปเป็นสติ๊กเกอร์ว่าเยสอย่างนี้มันยังไม่ทันพิจารณาเลยอย่างนี้เขาเลยจริยธรรมมีปัญหาตัวเองคือมันมันทุก ฝ่ายนี่นะถ้ารักษากติกาและรักษาจริยธรรมในวิชาชีพม,มันไม่มีปัญหาผมเชื่อว่ารัฐมนตรีสมดั์มีข้อมูลทุกอย่างอะเราต้องคิดเยอะหน่อย มันมันมีมีไข่ด้วยเหรอครับนายระวังแค่ไรครับเนี่ยระวังผมสีไดยสูตรผมว่ามันแพงเลือกบิ๊กคุณลองลองคุณไขอใจครับขอใจครับขอใจนายด้วยนะครับขอใจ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 ครับ

ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งคณะนะยืนยันตามมติเดิมการพิจารณาหนังสือยับยั้งมติลงโทษผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมของคณะ,ะกรรมการแพทยสภาจากสภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาวาระนี้มีกรรมการแพทยสภาเข้าร่วมประชุมจำนวน68คนจากจำนวนกรรมการแพทยสภา ที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งสิ้น69คนได้พิจารณาการยับยั้งมติแพทยสภาของสภานายกพิเศษมีมติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่าสองในสของคณะกรรมการที่มีสิทธิ์ลงคะแนนทั้งคณะยืนยันตามมติเดิมของคณะกรรมการแพทยสภาเมื่อวันที่8พฤษภาคามพุทธศักราช5 6 8 8 กระบวนการต่อไปแพทยสภาจะออกคำสั่งบังคับตามมติและแจ้งให้ผู้เกี่ยวข้องได้ทราบต่อไปต้องใช้เวลานานคการที่กระบนการเส็จะสพรุ่งนี้ก็น่าจะได้แล้วครับเพราะวันนี้แพทยสภากรรมการแพทยสภารับรองมติ นั่นหมายความว่าสามารถที่จะดําเนินการได้เลยครับข้อมูลที่กล่าวว่ามีชัดนั้นจริงๆเป็นข้อมูลที่อยู่ในลายบุตรที่ไม่ใช่ลายบุเรในทางการของแพทยติยาสภาการสังเกตมีการล็อกป้ายของตำรวด้วยเป็นข้อมูลที่แพทย์ซึ่งไม่ได้เป็นกรรมการแพทย์ติาสภามีการเมนชั่นถึงและจริงๆขออนุญาตนิดหนึงนะครับที่ผมจำไต้องอองชื่อบ้าน่ชัดนั้นพูดถึงทักษิณชินวัตร แล้วก็ในกรรมการคาสภาที่มีที่มีผู้ขี่ yes ออกไปหลายท่านใช้ลายผมเชื่อว่าหลายท่านก็คงจะเกิดเหตุการณ์เวลาคนส่งเราเราได้รับแล้วบางทีเราก็ y ย s บางทีเราก็แฮปปี้บางทีเราก็เดินที่ไม่ได้หมายว่าทั้งหมดนะ 1. นหนึ่งนี่ไม่ใช่ลายคุนที่เป็นฐานการของแพทยสภาเพราะบ้า,าไปแล้วนะครับที่ส่งงานมาจากของแพทยสภาครับอันที่สอง การตอบนั้นไม่ได้มีการขียอะไรเข้าไปเพื่อแสดงความผิดเห็นเป็นการกับเราเยี่ยงตามลงไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาบอกว่าสิ่งนี้นจะกระทบคําตอบคือไม่ใช่และประเด็นที่สามที่สําคัญผอกาสเรียนสื่อวนจอทุกท่านตั้งแต่ตนน้นแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่8พฤษภาคมการพิจารณาบาลานี้ของคณะรัยสภา,าไม่ได้สนใจด้วยซ้ําว่าใครคือผู้ป่วย เราพิจารณาตามหลักการหลักวิชาการพิจารณาไปตามนั้นแล้วก็กรอกจากกับใจรอบข้างเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตที่จะสื่อให้กับสื่อวลชนด้วยนะครับพวกเราทุกคนที่มาให้กำลังใจขอยืนยันว่าคณะกรรมการบริหารและคณะกรรมการชุดใหญ่ของแพทยสภาพร้อมแล้วครับที่จะทำหน้าที่รักษาคุณธรรมดําเนินการให้เป็นไปตามคันลองของกฎหมาย เรามีบัญญัติเอาไว้ว่าในการที่จะลงโทษจะต้องผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำเข้าสู่คณะรัฐมนตรีบราอาจารย์หมออาจารย์หมอได้พูดอะไรกับพี่น้องผื้บรรษชนพี่น้องประชาชนด้วยครับถ้าเพียงแค่ระดับเดียวคือในระดับกรรมการด้วยกันผมก็คิดว่าเป็นความสเแตนทน เพราะว่าครั้งที่แล้วบอกว่าลงมกติเห็นรับคือทุกคนก็ไม่รู้ว่าใครลงอะไรบ้วะตามมติแท่แต่ตามบลบวิธิวิธีไอมีตรงหน้าห้านะไม่มีระบุว่าประชุมรับครับประชุมจะต้องเปิดเผยหมดแต่มาบอกว่าประชุมรับประชุมรับไม่ใช่ครับถ้าจะประชุมรับกรรมการแพทยภาหนึ่งในสต้องลงคะแนนเสียง อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะครับพวกพวกคุณนึกว่าประชุมรับมันไม่รับครับสนามหลวงยังได้เลยครับแต่ว่ามันคนแก่แล้วนั้นน่ะข้างบนอ่ะ <c oughs> ร้อนันร้อนร้อนเพราะฉะนั้นให้เห็นด้วยอาจารย์สีราใช่ไหมครับสีรครับสีรเก้าสิบผมหาปน้วงนะครับอ,อดีตกรรมการแพทยสภาอุปนายกที่สองปีสี่หถึง5้ซึ่งเป็นคนที่ สู้เรื่องพรบหลักประกันสุขภาพแล้ววันนี้ผมมาเปิดเปิดอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะ,ะมีไว้ทําไมสภานายกพิเศษใช่เมื่อให้นักการเมืองอ่ะเออ,เอ,อไม่ใช่ป <laughs> ก,กติสภานายกพิเศษจะเป็นอาจารย์แก่ๆเป็นรัฐมนตรีแต่ปัจจุบันนี้เป็นนักการเมืองทั้งหมดและไม่เคยมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้แต่ไม่รู้<อ>วันนี้มันมาลุกลานวิชาชีพผม วันนั้นผมต้องสู้ในฐานะแพทย์ครับเยี่ยมบอาจารย์ใครับดนูหนูสงสัยนิดเดียวครับแต่เขาบอกว่ามันเป็นการประชุมเป็นมาระลับไม่มีครับไปนี่ไงไปไปเปิดพรบวิชาชีพวิชากรรมสองห้าสองห้าไม่มีคําว่าประชุมลับทุกอย่างโลเผยได้เอ้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านเราอ่ะมันเป็นกันแบบนี้เป็นไงเป็นไงไอตอนที่มีปัญหาเนี่ยอืมมันจะเกี่ยงกันทําอืมแต่พอปัญหาเริ่มคี่คลายแล้วปุ๊บเนี่ยอื มันจะแย่งกันเอาผลงานแล้วแต่เนี้ยเหมือนตอน <c oughs> ที่เมรนมันบุกใหม่ๆเนี่ยทำไมกูไม่เห็นมีรัฐมนตรีคนไหนลงพื้นที่เลยสักคนหนึ่งจนสถานการณ์มันเริ่มตึงเครียดพอมันเริ่มตึงเครียดปุ๊บาชาวบ้านแล้วก็อินฟูแล้วก็คือประชาชนนะ่นะก็หลางไหลกันไปช่วยทําบังเกอร์อแล้วก็เอายางรถยนต์ไปช่วยอเอาทรายไปช่วยพอทําเสร็จปุ๊บไอเมรนมันถอยไปพอมันถอยปุ๊บ หนูมาทเนี้ยไม่ใช่หนูอย่างเดียวสักพักหนึ่งอิงตามนะเนี้ยแล้วไม่ได้ตามไปอย่างเดียวกระแดะไปถามว่า,วาทำไมไม่ของงบจากกระทรวงมหาดไทย แท <l ug> นที่จะถามใ้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยพาะมันอยู่ตรงนั้นว่าทําไมถึงไม่เอางบลงมาช่วยเหลือแต่กลับไปถามชาวบ้านว่าทําไมไม่ของบจากกระทรวงมหาดไทยป <l ug> วดหัดวละที่รักและบอกตรงๆงเลยนะ <l ug> ทิดขอนะที่รักนะอย่าไปยุ่งในเรื่องเวลา <l ug> ปิดเปิดเพ้าะนี่อย่าไปยุ่งที่รักไม่ไม่รู้หรือไงว่ามันเป็นเหรียญของเขาอื เขาเป็นคนสร้างปัญหาเราเป็นคนตอบโต้ถ้าเราไปบิดเวลาหาเขาเนี่ยเขาจะไปบอกได้ว่าเราเนี่ยยอมแล้วยอมเพราะเราขาดดุลการค้าหรือว่าส่งออกไม่ได้อะไรก็แล้วแต่มันก็จะไปบอกให้คนเขารู้ว่าเราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนมากกว่ามันในการปิดดานใจคอที่รักจะไม่ทันเหลี่ยมเขาชักเหลี่ยมเลยนิ่งไงายฮะแล้วที่มันบอกให้ไปสาลโลกอไม่ใช่เสนอไปกับเขาอีกอ่ะและเรื่องลอตเตอรี่อ่ะนะ ซื้อได้มันไม่ผิดกฎหรอกไม่มีหรอกกฎห้ามนายกซื้อลตอตเตอรี่อ่ะซื้อได้ถ้านายกมั่นใจว่ลาลอตเตอรี่ตรงนั้นมันไม่เกินราคาซื้อได้ไมเกินราคาเพราะถ้ามันเกินราคาปุ๊บเนี่ยางานเข้านายกอีก <c oughs> ผมแนะนํานะ <c oughs> นายกตอนเนี้ยนายกไปดูเรื่อง <c oughs> ไอ้ตึกสงตองงอน,นั่นดีกว่าเพราะได้ข่าวว่าคนที่เขาทํางานเนี่ยกำลังจะถูกเคี้ยวออกออจากเดิมเนี่ยนะ นายกจะเสียสักร้อยนายก,ายกอาจจะเสียแค่ห้สิเพราะนายกพูดได้ว่าไปดูแลเรื่องนั้นเพราะมันก็เป็นเรื่องที่สําคัญเหมือนกันตามนั้นนะเรื่องของแพทยสภาตอนนี้ก็มีมติตีกลับวีโต้ของสมศักดิ์เทพสุตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะแกับก่อนนั้นสมศักดิ์ฮะหลังจากที่แพทยสภามีมติเรื่องของหมอสามคนใหม่ๆสมศักดิ์ก็ยืนยันบอกว่าอ๋อไม่มีโต้หรอกนะฮะ เสนออะไรมาผมก็ดำเนินการตามนั้นต่อมาสมศักดิ์ก็เปลี่ยนท่าทีตั้งกรรมาการขึ้นมาทําการวีโตะมติแพทย์ทีสภาซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของชัง้น1ิป่วยทิพย์ซึ่งแพทย์ทยสภาได้เปการตรวจสอบพบชัดเจนว่าหมออย่างน้อย3คนนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการรักษาพยาบาลที่ไม่ถูกต้องนะครับจึงมีคําสั่งนะครับให้พักอนุญาต2ท่านนะเป็นอดีตแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตํารวจ และอีกหนึ่งท่านนะครับให้ว่ากล่าวตักเตือนนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต่อมาสมศักดิ์ก็วีโต้ทักษิณก็แสดงความไม่พอใจอ้างว่ากลุ่มลายมีการให้ายหมอไลจริยธรรมนะที่ผ่านมาแพทยสภาก็ออกมายืนยันว่าทั้งหมดที่ทักษิณพูดไม่ได้เป็นกลุ่มลายของแพทยสภานะก็คงชัดเจนนะประเด็นที่สําคัญก็คือว่าในขณะที่มีการประชุมแพทยสภาแพทยสภาก็ จัดเลยบอกว่าให้สมศักดิ์เนี่ยประชุมได้ไม่เกิน15นาทีประชุมเสร็จก็ให้ออกจากห้องจากนั้นแพทยสภาก็มีมติตกลงเสียงส่วนใหญ่นะเกิน2ใน3ก็มีมติหนักกว่าเดิมไปซ้ำไปนะโบวตมีมตินะครับเพื่อที่จะต่อต้านมิโตนะครับของทางสมศักดิ์เทพสุทินนะครับในประเด็นนี้นะครับคณะกรรมการนะทานายเสื้อแดง ที่สมศักดิ์ตั้งขึ้นมาก็บอกว่าเนี่ย,ยถึงแม้ว่าจะมีบีโตแล้วผู้ถูกร้องเนี่ยหรือผู้ถูกพักเบิกอนุญาตก็สามารถแช้หน้าทางปกครองฟ้องร้องได้ภายใน90วันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความพ่ายแพ้นะครับทางการเมืองไว้ง่ายนะครับของทางฝ่ายการเมืองคือทางฝ่ายทักษิณหมอรวมตัวกันแน่นเปรีย้ย ไม่ใช่คนใดคนหนึ่งครทั้งประเทศสิ่งที่เราเห็นก็คือเลขาลำตรีซึ่งเป็นหมอเหมือนกันนะ,ะเป็นคนของสมศักดิ์เทพสุทินหน้าตาเจอนเลยงานนี้หน้าตาถอดสีเห็นได้ชัดสมศักดิ์ในขณะที่เดินออกมาก็โดนประชาชนไล่บอกโอ่าจะมีการปลาไขนะ่สูตรกลัวสกปรกสูตรเพิ่งซื้อมาใหม่แพงนะครับบอกว่าโอ้จะมีปลาไข่ได้เหรอ นะครับแล้วก็มีการยกรองท้าจนตีหัวสมศักดิ์โอ้เป็นข่าวใหญ่โตมโหฬารกนะครับเรื่องนี้ผมเรียนรุ่นส่วนนะแล้วก็เรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องแพทย์ในสภาเนี่ยไม่มีผลอะไรฮะซึ่งศาลจะเริ่มทําการไต่สวนกรณีชั้น14ป่วยทิพนะตอนนี้ปปชก็มีการส่งเอกสารถึงศาลดีกาเป็นที่เรียบร้อยศาลดีกาใช้กระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการไต่สวน นะครับเรียกหลักฐานพยานต่างๆจากหน่วยการที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นปปชแพทยสภาอายการสูงสุดนะครับกรมรัชทานแล้วก็จากทักษิณน,นะครับแล้วก็ศาลจะดําเนินการแบบไตส่สวนแบบเปิดเผยนะครับการไตส่สวนแบบเปิดเผยของศาลเนี่ยก็จะให้มีการถ่ายทอดสดให้สื่อมวลชนได้ทราบนะครับแล้วให้ประชาชนคนไทยได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นศาลไตส่สวนอย่างไรและมีกระบวนการพิจารณาอย่างไรเพื่อให้เกิดความโปร่งใส นการเรื่องนี้นะครับผมเรียนย้ําว่าเรื่องแพทย์สภา,าผลจะออกมาเป็นบวกผลจะออกมาเป็นลบหมอจะโดนพักใบอนุญ,ญาตหรือไม่พักใบอนุญ,ญาตไม่ใช่เป็นปัจจัยสําคัญปัจจัยสําคัญมันอยู่ที่การพิจารณาของศาลศาลจะเชื่อใครนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นลบสำหรับทักษิณลบสําหรับรัฐบาลของอุงอิงซึ่งอุงอิงก็ไม่ตอบ เป็นลูกทักษิณก็ไม่ตอบเรื่องนี้เดินหนีอย่างเดียวนะครับก็คงเห็นชัดเจนว่าตอบไม่ได้ไม่จะไปทางไหนแล้วจนกระดานลวนะฮะได้แต่เดินหนีวิ่งหนีเดินหนีวิ่งหนีนะเป็นหญิงผู้น่าสงสารไปแล้วตอนนี้นะครับสกานโดยรวมผมเรียนหุ้นส่วนนะทักษิณกําลังพ่ายแพ้ทางการเมืองมาเป็นระยะระยะระยะนะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความพยายามนะตอนนี้ตั้งแต่วันที่9กรกดาคมพุทธศักราช2568นะครับเขาจะดําเนินการเรื่องของการเนื้อสกรรม นะครับเรื่องของนิสกรรมสุดซอยนะครับสุดซอยก็คือเรื่องของชั้น14เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของมาตรา1-2การชุมนุมทางการเมืองนะฮะทุกอย่างอะ่ะนะเรื่องของมาตรา1-4คงเป็นปัจจัยสําคัญนะที่ทําให้เขาเจ๊งและพรรคการเมืองต่างเจ๊งก็จะเอาสามบาละลวดนะครับเอาละเอาให้สุดนะฮะเราผู้ชมก็ชมไปนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราได้เห็นพฤติกรรมและการการะทำของนักการเมืองมากขึ้นทักษินจากผู้ล่า วันนี้กลายเป็นผู้ถูกไล่ล่านั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเธอศักดิ์จียมกินวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ